เจ้าแล้วเหรียญยังวะ เดี๋ยวสีเองกันเดี๋ยวมันไม่ยากหรอกข้อมูลนี่เดี๋ยวใส่นี่ไว้ก่อน
มีนี่หยังก็เห็นเฮ็ดเอาเฮ็ดเอาจนทีเดียวเพราะแห้งนี่สิมีใส่นี่
ฮะ เจ้าโอ้โหสิ ฮะ
อืม
เดี๋ยวฟิว นี่ไหม นี่ไหม นี่นะนี่
อันเนี้ย
เบิดสตึกไม่ข่อยคนเดียวนี่เอาสร้างมาเฮ็ดให้นี่เอาเป็นตั้งเงินบ่ เฮ็ดซ่าเฮ็ดแล้วกูก็ได้เฮ็ดคือเก่าเพิ่นบอกว่าสิ มันสิขาดตอนนะ อุ้ยขนของคนหยังมาเฮ็ดอยู่ไม่เอาเฮ็ดก็เฮ็ดตัวว่าซั่น มินชุดเนี่ย ชุดนี่ไหม
อืม
ชุดกระจกนี่ ตีไปเกือบสองหมื่นเนาะ ผมก็คือผมได้ฟรีมากมาละ
อืม
เขาไม่ยังไหม
พอเอามามาใส่ของเสียงมันก็สิก้องมันก็เบสมันก็ดีอหยังเสียงก็ดัง
เนี่ย แต่ว่าผมว่าผมสิบ่บ่บ่หาบ่ตีฝาง่ายดอก ตีฝาสิอึดอัดบ่คิดคิดซอยกันนะอันนี้เฮ็ดเฮ็ดเอาภาพด้วย
จะติด ต้องติดแอร์ครับ
เจ้าคิดเบิ่งตีฝาสิอึดอัดบ่
อึดอัดครับถ้าบ่ติดแอร์
เอาอึดอัดก็ลมสิบ่โกกลมสิบ่โกก
ผมว่าจั่งซั่นนะ เออผมว่าผมสิผมสิปิดแค่ปองนี่กับปองนี่
ลมโกก
ผมสิเปิดเปิดสูงไหม
ได้ได้
เปิดสูงแต่ปิดแต่ว่าสิใส่พัดลม
จังซี่ก็บ่น่าเกลียดนะแต่ว่า
พัดลมสามตัวเลยนะผมคิดน่ะ
แต่คันแต่คันอยากแบบเก็บเสียงหน่อยก็ใส่ฟ้า
มัน ลองคือเฮาลองซุมื้อมันบ่ดัง เจ้า เอาสักเพลงกันเอาเอาจังไหน
โอ้
บ่ต้องเมาหรอกบ่ต้องเมาหรอกเอาจักเพลงผมสิมึงให้ฟังก่อนนี่
เสียงแหบไปแล้ว